สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่นี่เมียฝรั่ง เมียฝรั่ง NSP เด้อจ้า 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 เด้อ <laughs> มื้อนี้มานั่งเล่น มื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะ samedi เนาะ มานั่งเล่นอยู่หม่องเดิมหม่องเก่า ที่ฝรั่งมาเที่ยวดูๆ มื้อนี้พี่นี่ท้องเสียอีกแล้วค่ะ FC ขา ท้องเสียอีกแล้ว ท้องเสียเข้าห้องน้ำสามครั้งแล้ว หวังว่าคงจะไม่เข้าอีกเด้อ เป็นไงคะ อันอาจจะมีงานวันเสาร์นี่ค่ะ FC ค่ะ เบิ่งพี่นี่สิถ่ายเบิ่ง
Tu veux filmer la fête qu'ils sont
La fête อุ้ย สิมีงาน เบิ่งค่ะ นี่ มีงานรื่นเริงอะไรสักอย่าง เขาจะอ้อมนะ เห็นบ่คะ จะมีวงดนตรี มื้อเช้านี่ไปเดินออกกำลังกาย 2 ชั่วโมง กลับมา ไคอยู่บ่ท้องเสียตอนไปเดินออกกำลังกายค่ะ FC ค่ะ ไคอยู่ กลับมาฮอดบ้านเข้าห้องน้ำ โอ้ย ท้องเสียค่ะ FC ค่ะ ท้องเสีย เดี๋ยวตอนนี้ก็เข้าห้องน้ำแล้วนี่ครั้งที่สองแล้วค่ะ กินนั่นว่าเจ้าของบ่ถ่ายเนาะ ก็กินผลไม้หลายๆ โอ้ย บาดนี้มันเกิน C'est trop. Au début, je pense, je peux pas aller aux toilettes. <laughs> Maintenant, c'est trop. <laughs> ไปซื้อผลไม้มื้อวานกิน กินยามมื้อแลง หมากเปช Moi, j'ai acheté, je mets dans la chambre, t'as vu?
Des pêches, ouais.
Oui, je mange une.
Ah, les pêches, c'est assez efficace pour ça.
กินหมากเปชค่ะ นั่นแหละ มันก็เลยเกินไป พี่น้องค่ะ มีแต่แนวบ่พอดี <laughs> มื้อเช้านี่ก็ไปกิน มื้อเช้านี่ออกกำลังกายไปก็ไปกินหมากเชอรี่ป่า ได้เชอรี่ป่า กินไปนำสายทางค่ะ เพราะว่ามันเป็นนั่น ตลอดสายทางมันมีอันต้นเชอรี่ป่าแหม นั่นแหละ พี่นี่ก็เลยพากันไปกิน มื้อแลงนี่รับรองว่าเข้าห้องน้ำบ่หวาดบ่ไหวเลย <laughs> Après, j'ai mangé le cerise.
Ah, peut-être c'est ça un petit peu.
Ah oui?
Ah, peut-être. Les fruits, ça fait, hein, ça.
อ่า แล้วก็อาจจะกินอันเชอร์รี่มื้อเช้านี่เชอร์รี่ เพราะมันเป็นต้นอยู่ข้างทางเนาะ ไปย่างออกกำลังกายกับผู้หญิงไทยสามคน โอ้ย กินว่าซั่นค่ะ เอฟซีค่ะ บัดนี้ย่างเข้าห้องน้ำไปถืกแตนตอดอีกบัดนี้ ไปถืกกัน ไปเหยียบอันโตผึ้ง
Oh là, des dizaines de motos.
โอ้ มีโมโต โมโต นอนรับบรรยากาศดีๆ มานอนรับบรรยากาศดีๆ สามีก็นอนอยู่ตรงนี้แหละ อยู่บ้านกะเซ็งเนาะค่ะเนาะ มาเที่ยวก็ต้องมาเที่ยวให้มันคักๆ ลูกสาวย่างขึ้นเขาไปโรงเรียนพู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 น ตะกี้ เบิ่งเด้อ พี่นี่สิขโมยหอมแก้มสามีให้เบิ่ง <laughs> โอ้ย ว่าสิขโมยพ่อใหญ่ห่านี่กะ เพิ่นบ่ยอมมันหลับตา เขาเจ้าสิมาเล่นจั่งซี้ล่ะ เวลาวันเสาร์กับวันอาทิตย์แฮ่งสิหลาย มื้อนี้มีรถจอดอยู่จ้ะ เอฟซีค่ะ มื้ออื่นวันอาทิตย์ แล้วก็เสาร์หน้าจะมีการ เขาจะมีการโชว์วงดนตรี มานอนเล่น เพราะว่าอยู่บ้านกะคับแคบเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านแม่แฟนกะคับแคบ กะจะมานอนเล่นอยู่ทะเลสาบนี่แหละ ตรงนี้คือตรงที่พี่นีเจอกันกับแฟน เจอกันกับแฟนแล้วกัน เขาสิจัดงานชาติอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ งานชาติของสวิตเซอร์แลนด์ ลมพัดสวยๆ ค่ะ เอฟซีค่ะ ลมพัดสวยๆ พี่นีสิเว้าสู่ฟังแต่สมัยตะกี้เนาะ พี่นีแยกทางกับสามีใหม่ๆ พี่นีก็มานั่งคนเดียวอยู่นี่แหละ อยู่ทะเลสาบนี่แหละ อยู่ตรงใกล้ๆ ที่พี่นีนอนเล่นนี่นี่แหละ บัดทีนี้มีผู้บ่าวฝรั่ง ผู้บ่าวประมาณ 30 กว่าปีนี่แหละ มานั่งเบิ่งพี่นี พี่นีนั่งอยู่คนเดียวแหม มานั่งเบิ่งได้จั่งใด บ่มีคนอื่นเด้ มีแต่พี่นี่ยังนั่งอยู่คนเดียว แล้วมีฝรั่งอายุประมาณ 30 กว่ามานั่งเบิ่งพี่นี่แหม <laughs> ประสาทบ่ พี่นี่ว่าประสาทอยู่เด้ หน้าด้านนั่นล่ะพี่นี่ว่า นี่แหละค่ะ ชีวิตของเมียฝรั่งที่ไม่ได้ทำงานเนาะ วันเสาร์ทำงานถึง 6 โมงเย็น มื้อแลงสิพากันสังสรรค์จักหน่อย ดื่มไวน์นิดหน่อยตอนเย็นกับสามีเนาะ แล้วก็แฟนพี่นี่ก็สิกินอาหารป่าเหมือนเดิม ปลาที่ว่าอบกันน่ะนะ นั่นล่ะค่ะ พี่นี่ก็สิกินนำลาวสองสามคำ นั่นแหละ เท่านั้นมื้อแลง บ่หลายอย่าง มื้ออื่นวันอาทิตย์ บ่ฮู้ว่าสิไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ จ้า มื้อนี้พี่นี่บ่มีอิหยังมาคุยเนาะค่ะเนาะ คือมื้อนี้เป็นวันเสาร์ วันเสาร์วันที่คนสวิสเขามารีแลกซ์กันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พี่นี่ก็อยู่แต่บ้านอิหยังประมาณซี้ พี่นี่ก็เลยว่าชวนแฟนว่ามาเล่น มาเล่นในตรงนี้มันจะมีบรรยากาศดีมากอิหยังประมาณซี้เนาะ พี่นี่ก็เลยชวนแฟนพี่นี่มา แฟนพี่นี่ก็เลยมา แล้วก็เพิ่นก็นอนเล่นอยู่นี่ล่ะจ้านั่น นอนอยู่ข้างพี่นี่ล่ะ แล้วพี่นี่ก็เลยว่าอยากเฮ็ดคลิปอิหยังจักอย่างมื้อนี้เนาะ บ่ได้เฮ็ดคลิปค่ะ มื้อนี้ตื่นขึ้นมากะ 7 โมงครึ่งกะพากันไปเดินออกกำลังกาย กะไปเก็บเชอร์รี่อยู่ข้างถนนเนาะค่ะเนาะ กินกันเนาะ แล้วกลับมาพี่นี่ก็กินข้าวสวยแล้ว กินแล้วเรียบร้อย พี่นี่ก็เลยออกมาเที่ยววันเสาร์นี่ล่ะจ้า ตรงนี้แหละเนาะ โอเคค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโก้ สาวอุดรจอนสิแลนด์ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะ วันหยุดเนาะ ภาษาฝรั่งเศสว่า วีคเอนเนาะ พี่นี่สาวอุดรคนโก้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนด้วยจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายที่รัก
Bye.